Joby GripTight Mount for MacSafe เนี่ยนะครับเป็นตัวจับ iPhone แบบไฮบริดสามารถจับกับตัว iPhone ได้ 2 แบบ แบบแรกคือแบบ Clamp Mode ซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่ว่าของ Joby เนี่ยจะมีความแตกต่างกับแบบที่ใช้กันโดยทั่วไปตรงที่ปลาย clamp ทั้ง 2 ด้าน สามารถหมุนพับนะครับให้เป็นระนาบเดียวกันได้ทำให้สะดวกกับการจัดเก็บ แล้วก็ใช้งานกับอีกแบบที่เรากำลังจะพูดถึงได้อย่างลงตัว นั่นก็คือการใช้งานแบบ MacSafe Mode ซึ่งใช้เป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้นะครับ ทำให้เราสามารถใช้ iPhone รุ่นที่เป็น MacSafe แปะติดกับ GripTight ได้เลย วิธีนี้เนี่ยนะครับจะสะดวกมาก เพราะไม่ต้องคอยง้างตัว clamp เพื่อจับกับ iPhone อยากใช้เมื่อไหร่ก็วางแปะลงไปได้ทันที ช่วยให้การทำงานสะดวกรวดเร็ว มีความต่อเนื่องกว่ามากสำหรับแรงยึดติดกับ iPhone เครื่องเปล่าที่ไม่ได้ใส่เคสแบบนี้นะครับ มีให้พอใช้งานแบบทั่วๆไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าจะติดกับ iPhone ที่ใส่เคส ตรงนี้จะแปลกนิดหนึ่งเราอาจจะมองว่ามันน่าจะมีแรงยึดน้อยลง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ แรงยึดเนี่ยจะมีมากกว่าพอสมควรเลย และไม่ว่าจะใช้กับเครื่องเปล่าหรือใส่เคสนะครับ ก็ไม่ควรที่จะเหวี่ยงหรือแกว่งแรงๆ เพราะว่าอาจทำให้ตัวเครื่องเนี่ยหลุดหล่นเสียหายได้ การติดแบบนี้เนี่ยเหมาะกับงานตั้งโต๊ะนะครับ หรือยึดอยู่กับที่ เน้นการดึงเข้าดึงออกรวดเร็วมากกว่านะครับ ถ้าจะให้จับติดแน่นควรใช้งานร่วมกับตัว clamp น่าจะเหมาะสมกว่าลักษณะแบบนี้นะครับ ปรับ clamp ออกมา แล้วก็ ดึง clamp ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะแน่นขึ้นนะครับ ตัววัสดุของ Joby GripTight เนี่ยเป็นแบบพลาสติกเกรดดีเลยนะครับ มีความแตกต่างจากของที่ใช้กันส่วนใหญ่แบบรู้สึกได้อย่างชัดเจน บริเวณด้านในของจอ clamp เป็นยางนุ่มหนาช่วยในเรื่องการยึดจับ แล้วก็ไม่ทำให้ขอบของสมาร์ทโฟนเป็นรอย เวลาใช้รู้สึกสบายใจกว่าแบบที่เป็นขอบพลาสติกแข็ง อีกฟังก์ชันที่สะดวกมากก็คือการที่ GripTight เนี่ยหมุนได้แบบ 360 องศา แบบนี้เลยนะครับ โดยจะหมุนเป็น step step จัดตำแหน่งมุมกล้องได้ง่าย ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และก็ความสูงของตัว GripTight เนี่ย ก็ช่วยให้เวลาหมุน iPhone จะไม่ติดกับฐานด้านล่าง แม้ว่าจะใช้ iPhone รุ่นใหญ่อย่างเช่น Pro Max นะครับ บริเวณที่ฐานเนี่ยจะมีเกลียวขนาด 1 ต่อ 4 นิ้วให้ 3 จุด บริเวณด้านล่าง ด้านข้าง 2 ด้าน สามารถต่อเข้ากับขาตั้งกล้อง ไม้เซลฟี่ GorillaPod หรือว่า Podzilla ได้นะครับ ส่วนเกลียวด้านข้างเนี่ยอาจใช้ต่อกับอุปกรณ์เสริม เช่นพวกไฟไมโครโฟน แต่ตรงนี้ต้องหาอะแดปเตอร์หรือว่าแขนมาต่อเชื่อมอีกทีหนึ่ง ข้อจำกัดของ GripTight รุ่นนี้คือไม่มี cold shoe ครับทำให้การต่อกับอุปกรณ์เสริมต้องใช้เกลียวด้านข้าง ซึ่งอาจจะทำให้ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะถ้าต่อไมค์ที่มีสายเชื่อมโยง อาจจะดูรุงรังพอสมควร แต่สำหรับ iPhone รุ่นใหม่ๆ ที่มีไมโครโฟนในตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างดีแล้ว เท่าที่เห็นช่วงหลังๆเนี่ย content creator หลายคนนะครับแนวท่องเที่ยวเนี่ยก็ใช้ไมโครโฟนของ iPhone เลยไม่ได้ต่อไมค์นอก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ราคาของ Joby GripTight ตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะครับก็คือ 1,690 บาท ซึ่งสูงกว่า clamp ทั่วไปพอสมควร พวกนั้นจะเป็นแค่หลักร้อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยฟังก์ชันความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็ความพรีเมียมของการออกแบบรวมถึงวัสดุ ส่วนตัวหลังจากที่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เป็น clamp ที่หยิบจับมาใช้งานเป็นตัวแรกเสมอ เพราะว่าค่อนข้างสะดวกกว่าทุกตัวที่มีครับ